สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Manassanan Phasukkunroj วันนี้จะมานำเสนอรายวิชาเพิ่มเติม วิชาลีลาศ พ32201 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาจำนวน 2 คาบต่อสัปดาห์ 1 หน่วยกิต ทั้งหมด 40 ชั่วโมงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะคำอธิบายรายวิชา ศึกษากระบวนการสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาท แนวทางในการเข้าสังคม การวางตัวเป็นอย่างดี มารยาทในสังคม ทำความรู้จักกับเพื่อนต่างเพศ ต่างวัยได้อย่างเหมาะสม ให้เข้ากับสังคมและวัฒนธรรมไทย โดยนำลีลาศเป็นสื่อกลางในการเข้าสังคม และได้ความรู้ในเรื่องของกฎกติกาการแข่งขัน มารยาท การเป็นผู้ชมและผู้แสดง ในการสร้างทัศนคติและคุณธรรมที่ดี การสอนลีลาศประกอบด้วยการเตรียมร่างกาย การท่าเต้นรำพื้นฐาน จังหวะการเต้นรำต่างๆ และการจัดเครื่องแต่งกาย การสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อนำทฤษฎีและหลักการเคลื่อนไหวเบื้องต้น การจัดบุคลิกภาพ การมีระเบียบวินัยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีการวัดและประเมินผลในหลายรูปแบบ คือในด้านของความรู้ เจตนคติ และการปฏิบัติหรือว่าการแสดงออกของผู้เรียน ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในทักษะต่างๆ ในการเรียนลีลาศได้อย่างถูกต้อง 2 นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะต่างๆ ที่ใช้ประกอบการเต้นได้อย่างถูกต้อง 3 นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง 4 นักเรียนสามารถนำเอาทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้ 5 นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นคณะได้เป็นอย่างดี 6 นักเรียนสามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากการเต้นลีลาศได้ 7 นักเรียนเป็นบุคคลที่มีวินัย เคารพกฎกติกา มีมารยาทและน้ำใจนักกีฬา 8 นักเรียนมีการสร้างเสริมสุขภาพอนามัย รวมทั้งหมด 8 ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังค่ะนะคะ จะเป็นโครงสร้างรายวิชาหน่วยที่ 1 สาระสำคัญคือประวัติของการเต้นรำ 2 ประเภทของการเต้นรำ 3 ประโยชน์ของการเต้นรำ และ 4 มารยาทของการเต้นรำ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังคือ 1 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในทักษะต่างๆ 2 นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันอย่างเป็นกลุ่ม หรือว่าคณะได้เป็นอย่างดี 3 นักเรียนสามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากการเต้นลีลาศได้ 4 นักเรียนเป็นบุคคลที่มีวินัย เคารพกฎกติกา มีมารยาทและน้ำใจนักกีฬา 5 นักเรียนมีการสร้างเสริมสุขภาพอนามัย เวลา 4 ชั่วโมง คิดเป็น 12 คะแนน หน่วยที่ 2 ทักษะพื้นฐานสาระสำคัญคือ 1. การยืนและการทรงตัว 2. การเดิน การถ่ายน้ำหนักตัว 3. การฝึกฟังเสียงดนตรี 4. ทิศทางการเต้นรำ และ 5 การจับคู่ในรูปแบบต่างๆ ผลการเรียนที่คาดหวังคือ 1 นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะต่างๆ ได้ 2. นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม หรือว่าเป็นคณะได้เป็นอย่างดี 4. นักเรียนสามารถเอาทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน 4 ชั่วโมง คิดเป็น 12 คะแนน ต่อมานะคะ หน่วยที่ 3 ก็คือจะเป็นประเภทของการเต้น คือการเต้นจังหวะวอลซ์ สาระสำคัญคือ 1. การเดินหน้าและการถอยหลัง 2. การเดินสแควร์ 3. การเดินสี่ทิศทาง ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังคือ นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะต่างๆ ได้ 2. นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ได้ 3. สามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นคณะได้เป็นอย่างดี 4. นักเรียนสามารถนำเอาทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน เวลา 10 ชั่วโมง คิดเป็น 12 คะแนนค่ะ หน่วยที่ 4 นะคะ จะเป็นจังหวะการเต้นรุมบ้า สาระสำคัญคือ 1. การเดินสแควร์ 2. การเดินสี่ทิศทาง ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังคือ 1. นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะต่างๆ ได้ 2. นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ได้ 3. นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นคณะได้เป็นอย่างดี 4. นักเรียนสามารถนำเอาทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้10 ชั่วโมง คิดเป็น 12 คะแนน ต่อมาคือหน่วยที่ 5 การเต้นจังหวะชาชาชานะคะ สาระสำคัญคือ 1. การเดินหน้าถอยหลัง 2. การหมุน 3. การเดินไขว้ไปข้างหน้า 4. การเดินไขว้ไปข้างหลังค่ะ และ 5. การเดินนิวยอร์ก ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังคือ 1. นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะต่างๆ ได้ 2. นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มคณะได้เป็นอย่างดี 4. นักเรียนสามารถนำเอาทักษะการเต้นรำไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้ คิด 10 ชั่วโมง คิดเป็น 12 คะแนน รวมระหว่างภาคนะคะ 38 ชั่วโมง คิดเป็น 60 คะแนน กลางภาค 1 ชั่วโมง คิดเป็น 20 คะแนน ปลายภาค 1 ชั่วโมง คิดเป็น 20 คะแนน รวมทั้งหมด 40 ชั่วโมง คิดเป็น 100 คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ